วันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะ เวฟปีศาจร่วมทริปกับ ทีมงานล้อเดียวเพชรบูรณ์นะฮะ แต่วันนี้อากาศดีหน่อยนะ เพราะว่าฝนไม่ค่อยตก ดินก็จะแห้งๆ ก็ถือว่า เป็นข่าวดีสำหรับเวฟเหมือนกันนะ เพราะว่าจะไม่เหนื่อยเท่าไหร่ <laughs> เห็นถนนอย่างนี้ไม่ใช่ ขี่ง่ายนะฮะ ก็คือทางจะ ค่อนข้างที่จะ เป็นดินร่วนๆนะ สลับกับดิน แข็งๆ ถ้าล้มนี่ก็อาจจะ มีจุกบ้างแหละ ก็ต้องค่อยๆไปนะฮะ ถ้าลงเนินนี่ต้องระวังในเรื่องการ อ่า ใช้เบรกหน้านะ โอ้ย เส้นทางก็จะประมาณนี้นะ เส้นทางไป บ้านกกสตี ก็จะเป็นการทำทางโดยการขุดภูเขาเป็นร่องลึกเลยนะ เมื่อก่อนมันก็คงไม่เป็นร่องงี้หรอก มันเป็นทาง พื้นผิวถนนนั่นแหละ แล้วรถมันผ่านไปเรื่อยๆนะ โว้ เวฟข้ามได้ไหมเนี่ย จากเนี่ย
อืม เดินข้างในกัน
แค่เปิดมาก็มันแล้วนะพี่ ดีนะวันนี้ฝน ฝนไม่ตกก็ น้ำก็อาจจะไม่แรง สายไหนดีนะ อย่าล้มนะจ๊ะ <laughs> ลื่นลื่น ขี่ไม่ได้ก็ต้องเข็นเอานะครับ พี่ตมมานี่เด้อ <sighs>